ต้นละเท่าไหร่นะครับ
ต้นละพันนะ
โอ้ <laughs> ต้นละพันบ่ครับ
<laughs>
โอ้สูงจักเมตรครับ สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่อยู่หวังซื้อมาใหม่ๆที่อยู่หวังนี่
โอ้โอ้มันสูงแล้วเนาะ โอ้ต้นละพัน
ว่างเพียงคอเพียงปากนั่นนี่แหละ
60ต้นก็60,000บ่ครับ
60,000พุ่นละ
โอ้ <laughs> โอ้
โอ้ตายมันลาต้นมะขาม
สวัสดีครับผมบ่าวบุญชูนะครับวันนี้สิพามาเบิ่งต้นทุเรียนอายุ1 ปี 2 เดือนนะครับ ของพ่อชื่อหยังครับ
ชื่อสนองทองกระทม
ครับเนื้อที่จักไร่นะครับ
2 ไร่เนี่ยอยู่
2 ไร่นะครับ
วาง62 ต้น
62ต้นนะครับ อันระยะห่างนี่ปลูกจักเมตรครับ
พูดว่า8 คูณ 8
8 คูณ 8ครับ ต้นเบี้ยพันธุ์นี่ซื้อมาจากทางไหนครับ
ของลุงโลดเห็นไหม
อ๋อลุงโลดนะครับท่าดอกคำนะครับ
ครับ
ต้นละเท่าไหร่นะครับ
ต้นละพันนะ
โอ้ <laughs> ต้นละพันบ่ครับ
<laughs>
โอ้สูงจักเมตรครับ สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่อยู่หวังซื้อมาใหม่ๆที่อยู่หวังนี่
โอ้โอ้มันสูงแล้วเนาะ โอ้ต้นละพัน
ว่างเพียงคอเพียงปากนั่นนี่แหละ
60ต้นก็60,000บ่ครับ
60,000พุ่นละ
โอ้ <laughs> โอ้
โอ้ตายมันลาต้นมะขามนั่นนี่
ครับ
ข้ามต้นละ500อย่างนี้ไม่ได้ข้ามต้นละ
อ๋อ ต้นละ500นะครับ
ข้ามต้นละ500ต้นนี้
ครับ
นี่ต้นละพันก็ตายไปแล้วนี่
อ๋อ มันเป็นอย่างครับ คือตายครับ
มีเพียไฟนะ
อ๋อ
เริ่มฉีดตรงเวลายาเพิ่น สั่งมา
มันอันฉีดบ่ตรงเวลานะครับ
เพิ่นว่า7 มื้อ 8 มื้อฉีดทีหนึ่งเนาะ
อ๋อครับ
ที่จริงมันต้อง2 มื้อ 3 มื้อ
อ๋อ มันจึงเอาอยู่เนาะครับ
มันจะเอาอยู่เพราะว่ามัน
ครับ
ก็แบบนั้นเขารอจังหวะอันนวดมันออกเนาะ
ครับ ครับ
แล้วมาฮอด7-8 มื้อเราจะมาฉีด
โอ้ครับ
เอาพวกเอาทำนี้เนี่ยมันที่พอดี
มันต้องฉีด
ฉีดคุ้มไว้
ทุก ต้องทุกระยะเลยแมันบ่ครับ
ทุกระยะ
อ๋อกันใบมัน
บ่จักวิธีฉีดยาเนาะ
ครับ
ปลูกใหม่ลองมือ
อ๋อครับ เอ้าผู้ใดไปยังคือปลูกทุเรียนครับ ลองเบิ่งบ่ครับมันจังได
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะที่เฮาปลูกแนวใดครับ เวลาเฮาปลูก
ขุด บาดจุก ฝังเราได้กระเจ้าปลูกให้
อ๋อบ่ได้ขุดหลุมใหญ่นะครับ
บ่มีอย่าง
อ๋อ
แต่แค่ยาน สัญชลาเล็กๆน้อยๆก็
ครับ <laughs> น้ำนะครับ ให้เครื่องมือป่ะครับน้ำ
ให้คู่มือหั่นแหล้ว
โอ้ มือละจักนาทีครับเอาน้ำ
15 นาทีแต่ละต้น
15 นาทีเนาะ อ๋อนี่ปลูก
เบี้ยละ 200
ปลูกแซมครับนี่
เบี้ยละ300
อ๋อมาปลูกแซม
แซมไว้ก่อนกันต้นนี้มันสิตาย
ครับ อืม
มันก็คือแบบต้นนั่นแหล้ว
ครับ ดินเฮาใส่ปุ๋ยหยังครับ
ก็ปุ๋ยอันเคมีนะเขาหั่นแหล้วของ
อ๋อ
ลุงโลดนั่นแหละ
ครับลุงโลดสูตรหยังครับ ที่เพิ่นที่เฮาใส่นะครับ
อ๋อบ่จักเลย บ่ได้
เอางามไปแล้วครับต้นนี้ เนาะ งามไปแล้วครับยอด สูงแล้วครับนี่ ส่ำแขนแล้วเนาะ
ส่ำแขนแล้ว
โอ้ ต้นงามก็งามแล้วเนาะครับ
ต้นงาม
มันก็มีธรรมดาเนาะครับ
ธรรมดา
ครับ มันก็มีต้นงามต้นบ่งาม แมงไม้ก็มีบ่ครับ
งามมี มันบ่เห็นเลยแมง
อ๋อครับ ปุ๋ยทางดินเนี่ยเฮาใส่จักมื้อจั่งใส่เทื่อหนึ่งครับ
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่ง
อ๋ออาทิตย์ละเทื่อ ใส่ประมาณขนาดส่ำใดครับ
ใส่ประมาณสัก 5 ขีด
5 ขีด โอ้ ใส่ 5 ขีดนะ
แล้วถามคือต้นนี้คืองามนี่แบบ
ครับ
บาดมันเป็นโรคมาเฮาก็บ่ได้
อืมครับ
เนี่ยนอนจอนอนแจ้
อ๋อครับ หนอนก็มีบ่ครับ
ต้องมีหนอนเด้
โอ้ หนอนก็มักเนาะ
เฮาก็ฉีด
ครับ
ยาเข้าฮูหั่นแหล้วมันก็
อืม
ดีขึ้นมาแล้ว
ครับ
ยอดมันก็ทั่งขึ้นมาแล้ว
ครับ ทุเรียนนี่ปลูกง่ายบ่ครับ ทุเรียน
โอ้ ยากยาก
<laughs> ดูแลยากเนาะ
เลี้ยงยาก
โอ้ <laughs> ต้องมาเบิ่งคู่มื้อแม่นบ่ครับ
ต้องมาเบิ่งคู่มื้อต้อง
อันนี้นะครับ ปลูกใหม่บ่ครับนี่
ปลูกใหม่แล้ว
คือแตกยอดดีนะครับ
แตกยอดที่งามหมดอยู่นี่ แต่ว่ามันรุ่นพุ่นแหละ
อ๋อ
รุ่นพุ่นแหละแถวนี่
ครับ
10 ต้น งามหมด
ครับ
แต่ว่ามันใหญ่มาเพิ่นเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ แตกยอดงามอยู่ครับ
งาม แต่แล้วต้นที่ซ่าๆแล้วมันก็ตายเลย
ถ้ามันแตกยอดมาเนี่ย เราต้องฉีดยาเลยแม่นบ่ครับ
ยาไว้
ยาแบบกันพวกโรคนะบ่ครับ
พวกเพลี้ยไฟฆ่าแมลง
อ๋อ พวกรา พวกเพลี้ยไฟนี่เนาะ
ครับ
แมงกัดบ่ครับ
แมงมะลีกัดยอดมันแหละ แต่กี้มันงามอยู่
โอ้
ข้างยอด โอ้ สูง
ครับ แต่ว่ามันก็ต้นใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่
โอ้ ส่ำกำมือ ครับ สวยงามเนาะ ต้นงามก็งามอีหลีเนาะครับ
งาม
ครับ พอเบิ่งแล้วล่ะ ปีหนึ่งใหญ่ส่ำนี้
ต้นบงามก็ต้นแล้วต้นละพันก็มัน
ครับ อืม
มี ผัก
โอ้
มีแนวมา เก็บมันแล้วเนาะ
ตัดยอดให้เนาะ
ไม่ทำมาตัดยอดให้
<laughs> ครับ อืม
เจ้าของตัดเนาะ
แมงไม้บ่ครับกัด
แมงไม้ มันจะกินกอกลงมามันจะกินเนื้อที่กินบอลโกงๆนี่
อืม อ๋อครับ ครับ
ก็หักอะไรเนาะ
อืมไม่ได้ปลูกกล้วยเนาะครับ
บ่ปลูก
อ๋อบ่แต่ว่าสวนนายกกล้วยเนาะ
กล้วยแล้วส่วนนั้นก็เป็น
ครับหลายนะครับ
มีทางเข้าไปแล้วส่วนนั้น
โอ้ต้นนี้คืองามครับต้นนี้
แต่ยอดเสียวัดต้นงามมันต้นใดก็ได้เพราะว่า มันที่7 มื้อแต่ว่าสี่ถึงมันบ่ทัน
อ๋อครับ
แมงไม้กัดยอดต้อง3 มื้อ หรือ4 มื้อแล้วมัน
อ๋อ
ที่แล้วมันเอาน้ำบ่ทันมันใส่เพื่อนไป
ครับ
เพี้ยไฟเพี้ยอยู่
ครับ
ต้องมาเรียนเกษตร เรียนแล้วจะรู้จัก
<laughs> ดูแลยากเลยนะครับ
ดูแลยากโอ้ยคำมันได้แบบนี้
อ๋อ มันละเอียดอ่อนนะครับ
เพี้ยอ่อนมันก็
น้ำนี่เฮาอันดูดขึ้นแทงบ่ครับ
ขึ้นแทงพูดแล้ว
อ๋อแล้วอันพักไว้อยู่บ่ครับว่าจังได เฮาได้พักน้ำได้พักหยังอยู่บ่ครับ
บ่ได้พักแล้วมาหดถึง
อ๋อ
ปลูกพร้อมถึง
ยังปลูกกันเนาะ
นับเอาต้นละ 15 นาที15
ครับ
นาทีมาขึ้น
ครับ ฮดตอนเช้าบ่ครับ
หดตอนเช้า
อ๋อ
มาหดแต่ตี 5นี่แหละ
โอ้ตี 5เนาะ
ตี 4 ตี 5
อืม โอ้ต้นนี้งามนะครับต้นนี้
โอ้ตะกี้มันงามหันได้ต้น
แม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ มันสะงักตอนหนาวเลยบ่ครับ
ตอนหนาวนี่มันจะงักตอนหนาว
โอ้อากาศหนาวนี่มันจะ
ใบมันที่บ่ใบที่บ่งามเลยตอนหนาวมันจะแห้งหดเขา
มันนั่นบ่ถึกกับอากาศหนาวเนาะ ลงทุนนี่หมดหลายแล้วบ่ครับ2 ไร่นะครับ
ค่าเบี้ยมันก็60,000แล้วเนาะ
โอ้60,000
ค่าอะไรมันก็
น้ำนะครับระบบน้ำนี่เฮาเอ็ดหมดหลายบ่ครับ
ระบบน้ำก็เบิดหมื่น 2-3 หมื่นระบบน้ำ
อ๋อ
3-4 หมื่นแล้ว
30-40,000นะครับ
40,000ละ
ครับ <laughs> โอ้งามอีหลีครับต้นนี้มักเลยต้นนี้
ต้นนั้นให้งาม
ครับ
ยอดจะเสียเบิด
โอ้สวย
ต้นนั้นให้คักได้คักกว่าต้นนี้อีกเมื่อกี้
โอ้งามเนาะ สวยเนาะ ไปตาลได้กินไวเนาะมันต้นใหญ่ไวเนาะปีเดียวก็ได้2 เมตรกว่า
เพิ่นก็ว่า มันยากแต่ปีที่แรกนะปีสองมาปีสามมามันก็สิไข่รักษา
อืม อืมมัน
ต้นมันก็แก่เนาะ
ครับต้นมันยังน้อยอยู่เนาะ
ต้นมันน้อยมันจะแนว
คือเด็กน้อยเนาะครับ
มุด
ยังอ่อนแออยู่เนาะ
แม่ง จับมันนี่แหละ
ครับ งามมาต้นนี้ ว่าหลักๆนี่ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ครับ
รักใส่เคมีเหรอ
อ๋ออินทรีย์นะครับได้ใส่บ่ครับ
ที่ยังไม่ใส่
อ๋อ
เนาะ มันหุ่มหรือมันเป็นยังไง
ครับงามเลยเนาะ
มันนี่มันเป็นหุ่มมันยอดเสียเวิร์ดเลย
ครับ ยังมาดีเนาะ
มันดีเลย มันหักมันมีกัดมันหัก
ครับ
ฮะ
ดินหยังนะครับมองนี่
ดิน เป็นแบบเป็นดากเป็นตุ่มนะเป็นดงนะ
เป็นดินเหนียวครับ
เหนียวเหนียว
โอ้
น้ำนี่ ที่เหนียวเลย
เหนียวเนาะ โอ้
เดี๋ยวแต่ยอดมันนี่เนี่ยมันเอาเป็น
ครับ
มันมีแต่แมงไม้มากัด
ดีอยู่ครับ เรียนหมอนทองมีแต่หมอนทองหมดบ่ครับ
เป็นหมอนทอง
อ๋อบ่ได้เอาพันธุ์อื่นมาลองบ่ครับ ชะนีมันหยังก็บ่มีเนาะ
นี่แหละต้น
โอ้ต้นมันคือตันอวบงามครับ เนาะต้นอวบงามเลยเนาะ
ยอดมันขึ้นเพียง
ครับ
กล้วยแล้วมันมา
ครับ
ตั้งใหม่ตั้ง5 เดือนเพิ่นก็ขึ้น
โอ้ครับ โอ้กล้วยน้ำว้าบ่ครับนี่
มันว่าใกล้พวก
ปลูกใกล้พุ่นเนาะ เอ๊ะ
ออกอยู่
จะได้ตัดออกบ่ครับ
เดี๋ยวตัดออกมาแล้ว
บ่ได้แล้วเนาะ ต้นงามก็งามอยู่เนาะ แต่แมงนี่เนาะมักกัดเนาะ
แมงมากัด
กัดยอดมันบ่ครับ
กัดยอดที่แรกนั่น
โอ้ครับ
ว่ามันเป็นยาเพราะว่ามันสิปลูกใหม่แล้วครับว่าเจ้าของเพิ่นมาเบิ่ง
ครับ
เจ้าของสวนมาเบิ่งว่ามันบ่เป็นหยังดอกเอามาปลูกใหม่ไว้มันก็ ตั้งรักใหม่ตั้ง5 เดือนพุ่นเนาะ
มันก็แตกยอดนะครับนี่
แตกยอด
โอ้
ตัดออกเลยบ่ได้ ตัดข้าวมันเป็นที่แรกพุ่นล่ะ
โอ้แตกยอดดีแท้
เอาตัดออกว่าใบมันก็คักใบ
โอ้อันนี้บ่ครับ
อันนี้
เฮาตัดแนวใดครับ
ก็ตัดนี่แหล้วมัน
อ๋อสมมุติอันยอดมันบ่ค่อยเดินเนี่ยตัดเลยแม่นบ่ครับ
เออยอดมันสิเป็นแบบนั้นแหละเขาตัดเลย ไปยังบ่ปานนั้นเนาะ
อ๋อแบบว่าอันยอดมันเป็นกลมๆบ่แทงยอดนี่เฮาตัดทิ่มเลยแม่นบ่ครับ
ตัดทิ่มเลยสิ
โอ้ โอ้
ตัวมาแซมไหมนี่
ครับ สมมุติยอดบ่อยากเดินตันๆอันๆนี่ตัดให้มันแตกใหม่เลยแม่นบ่ครับ
ครับ ตัดเลยมันสิครับ
โอ้
ตัดสิได้
ครับ
นั้นมันบ่ได้ตัดมันก็ต้น คือมันแล้วมันพอตัดหมด
ครับ
ตัด
ให้มันนั่นแตกสาวใหม่เนาะ
แตกสาวใหม่ให้ยอดใหม่มันสิงาม
โอ้แม่นนะครับ โอ้งามอยู่ดีครับ
แล้วก็ตัดต้นมันมาแซมขึ้นผงามเท่ากันที่ได้
ครับ
เป็นยาดอกปลูกของต้นนะครับ
ครับ
แต่แล้วตัวมันก็เริ่มมีเงินคาบเนาะ
ครับ
ต้นละ500ต้นละพันคาบแต่ละเทื่อก็ได้
อันนั้นได้ที่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายนะครับ ที่พาเยี่ยมชมแล้วก็แนะนำ ทุเรียนนะครับ ให้ความรู้เรื่องทุเรียน ขอบคุณผู้รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับผม